สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเดินตรวจรังผึ้ง ที่ผมซ่อมแซมไว้ แล้วก็แก้ไขไว้มีทั้งหมดสามรังด้วยกัน เรามาดูรังนี้เป็นรังแรก รังนี้ ผึ้งเคยมาอยู่แล้ว แต่คราวนี้ รังเขาพังใช่ไหมครับ ในเมื่อรังเขาพังผมก็แก้ไข โดยการใช้ไม้อัดครับนี่ฮะ ไม้อัดตีข้างบนตีข้างบนนี้นี่บนนี้ บนเนี้ยครับที่ปิดไปแล้วนี่ครับ นี่ครับผึ้งมาอยู่ นะครับ เวลาซ่อมแซมรังเขาเสร็จครับพูดถึงเขาก็มาอยู่เข้าที่เดิมเขา แสดงว่าเนี่ยครับบินกันว่อนเลยเห็นไหมครับ แสดงว่า รังที่เขาเคยมาทำแล้วเขาก็จะกลับมาทำใหม่อีก ถ้าเกิดเราซ่อมแซมรังเขาให้ดีเขาก็มีเขามีนั่นไง เขามี กลิ่นของเขาอยู่ ขี้ผึ้งอะไรของเขาอยู่นะครับคราวนี้เราไปดู รังที่สอง นะครับ รังที่สองเราแก้ไขไว้คือว่า นะครับ ไปเราเดินไปดูกัน เดินไปดูกัน รังเป็นรังที่สองมีทั้งหมดสามรัง รังที่หนึ่งเข้าไปแล้ว นะครับนะ นะครับบรรยากาศสวน เราร่มรื่น ครับ ร่มรื่น นะครับ ร่มรื่นสบายๆครับ อากาศดี มังคุดลูกสวย <laughs> นะครับเรามาเช็คนี่นะครับ นี่นี่รังที่สอง ส่วนมากรังที่สองนี้คือว่าจิ้งจกก็ชอบมาอยู่ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ยฮะที่จริงมันอยู่ใกล้ต้นจำปาดะต้นนี้ใช่ไหมครับผมก็เปลี่ยนมาใหม่เปลี่ยนให้มันออกมาห่างต้นจำปาดะครับนี่รังที่สองเรามาเช็คดู ว่ามีผึ้งอยู่ไหม อ่าโอเคครับมีครับนี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ บินกันว่อนเลยเนี่ยเห็นปะ บินเข้าบินออกกันว่อน รังที่สองครับ แสดงว่า จิ้งจกครับมีผลที่ทำให้ผึ้งไม่เข้ามาอยู่ นะครับนะนี่ผมก็จัดการย้ายรังเข้ามาออกมาห่างจากต้นจำปาดะ คือว่าจิ้งจกเขาไม่สามารถโดดลงมาได้นะครับ นะฮะ อ่าคราวนี้เราไปดูรังที่สาม ว่ามีไหม ครับรังที่สาม ว่ามีไหมเอ่ย นะครับลองเราลองไปดูดูรังรังที่สามกัน ลองดูรังที่สาม ดูรังที่สาม รังที่สาม นี่รังที่สามครับ รังที่สามมาเกิดปัญหาเหมือนกันครับพูดถึงเหมือนกันเลย คือแมลงสาบอะไรมาอยู่ผมก็ย้ายออกจากที่เดิม ตอนนี้ให้ย้ายออกห่างจากต้น มังคุดอันนี้ต้นมังคุดห่างออกต้นมังคุดมานะครับ แต่รังที่สามนี่ ผมมองดูรอบๆแล้ว นะ ยังครับยัง ยังไม่มีผึ้งมาอยู่ นะครับยังไม่มีผึ้งมาอยู่ ครับเพราะฉะนั้นสามรังของผมนี้ก็มีผึ้งมาอยู่แล้วสองรังนะครับ อ่าคลิปนี้ เราเดินเคเราเดินเช็ค ดูว่าผึ้งเข้ามาอยู่ในสามรังนั้นมีมาอยู่ สองรัง และรวมกับรังเก่าอีก เจ็ดรังทั้งหมด เก้ารังครับมีผึ้งมาอยู่ในจำนวนวาง บ้านผึ้งไว้สิบรังครับ มีมาอยู่เก้ารัง นะฮะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะทำการจับ น้ำผึ้งอีกทีก็น่าจะเป็น เดือนห้าปีหน้า เดือนห้านะครับ ผมจะจับเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าหมดเลย นะครับงั้นเดือนห้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ